ชิกผู้บริหารนะครับ และก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ก็เหมือนที่ผมได้เกริ่นนำเมื่อกี้ครับเรามีหนังสือด่วนนะครับ จากอำเภอนะครับ เมื่อวันที่ 4 กันยานะครับ วันที่ 4 กันยาก็ด่วนนะครับ วันนี้วันที่ 17 นะครับเพิ่ง1อาทิตย์นะครับ หนังสือที่อำเภอส่งมานะครับ เรื่องหลักเกณฑ์และขั้นตอนการเปิดบริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนของเทศบาล นะครับ คือณวันนี้ขอชี้แจงเพื่อนสมาชิกนะครับว่าณวันนี้เวลาเราจะไปทำทะเบียนบัตรต้องไปที่อำเภอ นะครับ เพราะว่าของเราไม่มีทะเบียนท้องถิ่นเป็นของตัวเอง ซึ่งณวันนี้มีหลายแห่งนะครับ อย่างเทศบาลเล็กๆ เทศบาลศรีสาครก็มีทะเบียนบัตรเป็นของตัวเอง เทศบาลเมืองนี่ชัดเจนครับ เทศบาลตากใบ เทศบาลตันหยงมัด รือสอก็มีครับ รือสอก็มีของตัวเอง แต่ของเรายังไม่ได้เปิดเป็นของตัวเอง ซึ่งมีหลักเกณฑ์ตัวนี้มานะครับ จากอำเภอนะครับ ซึ่งผมได้อ่านดูหลักเกณฑ์นะครับ ถ้าไปดูหลักเกณฑ์ของเรานี่ผ่านเกือบทั้งหมด ถ้าเกิดเราจะเปิด ก็คือหลักเกณฑ์ที่1นะครับ เทศบาลต้องได้รับการจัดตั้งเป็นสำนักงานทะเบียนท้องถิ่นตามกฎหมาย ว่าด้วยการทะเบียนราษฎร์นะครับ และเปิดให้บริการงานราษฎรณอาคารสถานที่ให้บริการของเทศบาลนะครับ 2 มีจำนวนราษฎรตามหลักฐานของทะเบียนราษฎร์ในเขตเทศบาลไม่น้อยกว่า 7,500 คน ตรงนี้เราเกือบ 18,000 แล้วเกินไม่รู้กี่เท่านะครับ มีพนักงานเจ้าหน้าที่ดำรงตำแหน่งระดับปฏิบัติการขึ้นไป และเจ้าหน้าที่ดำรงตำแหน่งระดับปฏิบัติงานขึ้นไป เป็นผู้ปฏิบัติงานบัตรประจำตัวประชาชนอย่างน้อย 3 คน ซึ่งผมเองอยู่ที่ศรีสาครผมก็เป็นนายทะเบียนบัตร นะครับ ก็ไม่เป็นไรเอาพวกเรานะที่อยู่ที่นี่มาช่วยครับมาแล้วมีลูกจ้างที่ดูแลอยู่ อย่างของศรีสาครนี่นะครับ อยู่ประจำแต่สาครนี่ ใช้สำนักทะเบียนของอำเภอเป็นทางการมีแค่2คนครับ ก็มีเจ้าหน้าที่เป็นข้าราชการและก็ลูกจ้าง1คนที่ดูแลอยู่ เวลามีอะไรต้องเซ็นก็โทรหาปลัด ซึ่งเป็นนายทะเบียนอยู่ไปเซ็นไปแล้วนะครับ และก็ 1.4 ครับ อาคารสถานที่ให้บริการมีพื้นที่เพียงพอเหมาะสม และมีความมั่นคงแข็งแรงเพียงพอที่จะให้บริการประชาชน ซึ่งเมื่อกี้เหตุผลนี้ที่บอกว่านายกบอกว่าให้ตัดห้องพัสดุก่อนเพื่อว่าจะได้รองรับตรงนี้เลยนะครับ และก็ 1.4 1.5 ครับ มีรายได้จริงไม่รวมเงินอุดหนุนจำนวน 15 ล้านบาทขึ้นไป ของเรานี่ผมเช็คกับผอ.กบเมื่อกี้ณวันที่ 9 กันยาครับ เรามีเงินรายได้ไม่รวมเงินอุดหนุน 31,976,325 บาท 63 สตางค์ เราก็เกินเยอะเลยครับ นะครับ 2-3 เท่าหรือ 2 เท่าอยู่ครับ แล้วก็ 1.6 นะครับ ต้องผ่านความเห็นชอบจากสภาเทศบาล นะครับนะที่วันนี้นายกบอกว่าให้แจ้งให้สภาได้รับทราบก่อน ซึ่งถ้าเกิดเราพร้อมเมื่อไหร่ทำเรื่องไปแล้วก็ต้องเรียกประชุมสภาเพื่อขอมติจากความเห็นชอบจาก สภาเทศบาล 1.7 ครับ มีความคุ้มค่าเชิงการ เชิงภารกิจของการให้บริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนโดยอาจคำนึงถึงมิติด้านความหนาแน่นของผู้มารับบริการนะครับเช่นมีสถิติผู้มารับบริการณที่ว่าการอำเภอจำนวนมากเฉลี่ยวันละไม่น้อยกว่า28คนขึ้นไปเราเกิน18,000น่าจะเกินอยู่แล้วครับเป็นต้นหรือมิติด้านจุดที่ตั้งของอาคารสถานที่ให้บริการเช่นเป็นแหล่งชุมชนตั้งอยู่ห่างไกลจากที่ว่าการอำเภอและสถานที่ให้บริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนของเทศบาลอื่นที่อยู่ข้างเคียงจนก่อให้เกิดความไม่สะดวกต่อประชาชนซึ่งเราอยู่ห่างมากจากเทศบาลไปที่ว่าการอำเภอ บางหมู่บ้านก็อยู่ไกลซึ่งผมเองกับทางหัวหน้าสภ.ได้อ่านดูบอกว่าหลักเกณฑ์เราได้เกือบทั้งหมด สำหรับขั้นตอนนะครับขออนุญาตสั้นๆนะครับขั้นตอนการขอเปิดก็คือเทศบาลจะทำแบบประเมินความพร้อมของเทศบาลนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับจะทำตรงนี้ให้ที่ขอเปิดให้บริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนตามแบบประเมินที่กรมการปกครองกำหนด แล้วนะครับเสนอให้นายอำเภอให้ความเห็นชอบและรายงานจังหวัดที่ทำการปกครองจังหวัดพิจารณาให้ความเห็นแล้วเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาให้ความเห็นและส่งให้กรมการปกครองคณะกรรมการพิจารณาการขอเปิดบริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนของเทศบาลตามที่อธิบดีกรมการปกครองแต่งตั้งพิจารณาแล้วเสนอความเห็นต่ออธิบดีกรมการปกครองกรมการปกครองแจ้งผลการพิจารณาให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทราบและแจ้งเทศบาลทราบนะครับเทศบาลดำเนินการเตรียมความพร้อม ด้านพนักงานเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ให้บริการด้านอาคารสถานที่ด้านงบประมาณซึ่งในนนี้เราต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่เนิ่นๆอยู่แล้วนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ซึ่งผมเองนะครับได้ศึกษาซึ่งนายกมอบว่าปลัดลองไปศึกษาดูไปอ่านดูมาอ่านดูของเรานี่พร้อมเกือบทุกอย่าง นะครับเพราะณวันนี้ก็มีไม่กี่แห่งนะครับที่เทศบาลไม่ได้เปิดสำนักทะเบียนเป็นของตัวเองซึ่งก็ว่าสำนักทะเบียนท้องถิ่นต่อไปนะครับจะมาแล้วก็ไม่ต้องไปที่อำเภอแล้วมาที่เราถ้าเกิดเราพร้อมแต่ทุกอย่างต้องผ่านสภาครับต้องเสนอสภานะครับต้องเสนอสภาวันนี้จริงๆอ่ะบอกคุณนายกว่าหนังสือเพิ่งมาวันที่10 กันยาวันนี้วันที่17เราประชุมคืออย่างน้อยๆจะให้สมาชิกสภาได้รับทราบพร้อมๆกับทุกคนนะครับเราก็ดูก่อนที่จะถึงว่าเราจะไปดำเนินเรื่องไปขอเปิดนั่นเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันอีกต้องคุยกันแต่วันนี้เบื้องต้นส่วนตัวนายกบอกว่านายกก็เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยแล้วก็แต่ยังไงก็ผมก็จะพยายามรวบรวมข้อมูลเท่าที่มีก่อนแล้วก็พร้อมเมื่อไหร่ก็นำเสนอนะครับแปลว่าเราจะได้มีเปิดบริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนของเทศบาลเองนะก็ขออนุญาตที่นำเรียนท่านประธานสภาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายกำลังจึงสิทธิ์รองนายกเทศมนตรี ก็ที่จริงก็ไม่อยากจะพูด <laughs> พอดีมีเรื่องใหม่ที่ท่านปลัดได้ชี้แจงเมื่อกี้ซึ่งเป็นที่สนใจ แล้วก็ ผมก็คิดว่าตั้งนานแล้วว่าที่ของเราเนี่ยมันเป็นที่ เทศบาลที่ถึงจะเกิดใหม่แต่ว่าเป็นที่รู้จัก แล้วก็เวลาการทำทะเบียนบัตรเนี่ย มันชาวบ้านเราเนี่ยเวลาไปติดต่อที่อำเภอนี่ไม่ค่อยสะดวกที่คับแคบจอดรถจอดอะไรเนี่ย ไม่ค่อยสะดวก แล้วที่ได้ ฟังที่ท่านปลัดได้ชี้แจงเนี่ยมันของเราเนี่ยมันเกินหลักเกณฑ์แล้วล่ะ มันสามารถทำได้เลย แล้วก็ถ้าทำเลยเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีชาวบ้านได้รับประโยชน์ พวกเราก็สะดวกชาวบ้านก็สะดวก แล้วก็ทีนี้เนี่ยจะเรียนปรึกษาว่าในการขอมติสภาเนี่ย ในเมื่อวันนี้เนี่ย เราประชุมสภาเลย เราประชุมสภาแล้วในวันนี้เนี่ยถ้าเราต้องทำหนังสือขอประชุมมันจะต้องใช้เวลา วันนี้อาจจะ ขอมติเลยอะไรได้ไหม หรือว่าอาจจะยื่นเป็นกระทู้สดให้ เรื่องนี้เนี่ยให้เป็นกระทู้สดไปเลย ว่า ให้ เป็นการขอมติที่ประชุมสภาว่าเห็นควรหรือไม่ว่าจะมีการ จัดตั้ง กองทะเบียนเขาเรียกอะไรกองทะเบียนบัตร กองทะเบียนราษฎร์วันนี้ขอให้สมาชิกได้ยื่นเป็นกระทู้สดไปเลย ว่าเพื่อที่จะขอมติเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกหนังสืออีกหลายเดือนเพราะว่าเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องจำเป็น แล้วก็เราได้ประโยชน์ทุกคนได้ประโยชน์ชาวบ้านได้ประโยชน์ ไม่ต้องไปที่อำเภอไปที่อำเภอเป็นเรื่องที่น่าเบื่อน่ารำคาญพูดง่ายๆเวลาชาวบ้านเราเนี่ย ไปเนี่ย หนึ่งถ้าเจอ ตำรวจ ตรวจไปกับขี่อะไรก็มาหาเราขอให้ช่วยหน่อย นี่ถ้ามาเนี่ยไม่มีแน่นอนเราก็ช่วยแก้ปัญหาให้ชาวบ้านด้วยนะวันนี้ถ้าจะ ขอให้สมาชิกสักคนหนึ่ง ทำเป็นกระทู้สดเลยเพื่อขอมติเลย ในเมื่อวันนี้เราประชุมแล้วเราไม่ต้องออกหนังสือไม่ต้องเสียเวลา ใครก็ได้ยื่นขอยื่นกระทู้สดถามเป็นกระทู้สดเพื่อขอมติเรื่องนี้เอาเลยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ เมื่อสักครู่นะครับตามที่ท่านรองนายกได้นำเรียนในที่ประชุมในเรื่องการขอ มติหรือการกระทู้สดเนี่ย ตามระเบียบข้อบังคับประชุมนะครับในการที่จะขอมติสภานั้นจะต้องมีญัตติ ที่จะต้องเสนอล่วงหน้านะครับเกรงว่าจะไปขัดกับข้อระเบียบวาระการประชุมนะครับซึ่งในการขอกระทู้สดก็ตามหรืออะไรเนี่ยมันจะต้องเป็นในเรื่องของการนโยบายของผู้บริหารรวมทั้ง การปฏิบัติหน้าที่นะครับแต่ รายละเอียดที่ท่านปลัดได้นำเรียนนั้นมันเป็นเรื่องของการขอ มติและจะต้องมีญัตติ อันนี้ผมขอนำเรียนให้ทางคณะผู้บริหารได้รับทราบนิดหนึ่งนะครับว่า ในกรณีถ้าเกิดว่าจะขอมติอย่างนี้ ผมเห็นสมควรว่า อาจจะต้องเสนอญัตติในการประชุม ครั้งถัดไปซึ่ง ในสมัยประชุมสมัยสามัญของเรากำหนดไว้4สมัยซึ่ง หลังจากประชุมวันนี้ก็จะมีการประชุมอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวา นะครับ อันนี้ที่ผมนำเรียนในที่ประชุมกลัวว่ามันจะขัดกับระเบียบข้อบังคับการประชุม และถ้าเกิดมันมีปัญหาภายหลังเดี๋ยวมันจะ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่เป็นมติที่ชอบนะครับอันนี้ขอนำเรียนท่านประธานหรือคณะผู้บริหารได้ทราบเพราะว่าหลักเกณฑ์ที่ท่านปลัดได้นำเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ต้องไปเตรียมเอกสารอะไรหลายๆอย่างถ้าเราเตรียมเอกสารพร้อมอะไรเนี่ยแล้วมาขอยติในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยท่านสมาชิกก็จะได้รับทราบข้อมูลมากกว่าที่เรามาแจ้งให้ทราบวันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะวันนี้เนี่ยแจ้งให้ทราบให้ท่านสมาชิกได้ทราบก่อนส่วนรายละเอียดความพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยคิดว่าในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยท่านปลัดก็คงจะได้นำเอกสารมาให้ท่านสมาชิกได้รับทราบพร้อมกับคณะผู้บริหารน่าจะดีกว่าอันนี้เป็นข้อเสนอแนะนะครับแต่ถ้าท่านผู้บริหารมีข้อ ที่จะ ทำอะไรยังไงก็ไม่เป็นไรแต่นี่เป็นข้อเสนอของฝ่ายเลขาเพื่อให้ท่านสมาชิกและผู้บริหารได้รับทราบว่ามันมีที่มาที่ไปในเรื่องของข้อบังคับประชุมยังไงนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเรื่องนี้นะครับณเวลานี้ที่เราคุยอยู่นะครับก็แรกๆก็คือแค่ปลัดถามผมว่าอยากให้สมาชิกทราบเลยไหมผมก็ก็ดีนะครับก็คือเกริ่นให้รับรู้รับทราบก่อนว่าผมจะทำอะไรกำลังจะทำอะไรนะครับก็แจ้งพอแจ้งเสร็จก็ตื่นเต้นอยากได้มากผมทราบดี ทุกคนอยากได้ทั้งผู้บริหารท่านสทอยากได้มากแหละรู้แหละในใจนั้นอยากได้สุดๆก็เลยคิดอยากขอมติเลยแต่ว่าตรงนี้ผมต้องการความพร้อมก่อนนะเอกสารอะไรต่างๆเราจะได้ชี้แจงพอกลับไปเราสามารถชี้แจงว่า1 2 3 4 5อะไรมีอะไรยังไงต้องทำอะไรแค่นั้นสบายใจกว่าแล้วก็เราจะได้เจอกันอีกดีกว่าเนาะนะครับถ้าขอมติวันนี้ก็คือหายไปเลยแล้วพออยู่ๆมาถามนายกเมื่อไหร่มันจะงานเข้าผู้บริหารหนักใจอีกนะครับขอมติวันนี้พรุ่งนี้เขาถามแล้วจะมาถ่ายรูปเมื่อไหร่ครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับให้ตัวเตรียมความพร้อมก่อนเนาะก็อีกแค่เดือน2 เดือนนะครับก็แค่นั้นเองใจเย็นนะครับผมตั้งใจผมอยากได้นานแล้วแต่เขาไม่เปิดโอกาสผมบอกตรงตั้งแต่ผมเข้าไปอยู่ตรงนี้นี่ผมต้องการสิ่งแรกก็คือตัวนี้ในใจลึกๆไปติดตามไปติดต่อเลยแต่เขาไม่ปล่อย ผมรู้สงสารชาวบ้านขนาดธนาคารธกสเนี่ยผมยังเอาเต็นท์ของเราเลยไปตั้งเลยนะแล้วก็ถ้าทำบัตรอะไรต่างๆผมก็เชิญเจ้าหน้าที่มาทำเทศบาลเราเห็นไหมเราบริการสุดๆตำบลอื่นผมไม่ทราบแต่ตำบลผมเอาใจผมดูแลนะครับตรงนี้รับประกันได้นะครับครับก็ฝาก ทุกท่านก็ขับเคลื่อนทุกกองช่วยดูนะครับเพราะว่างานนี้ก็คืออาศัยทุกกองนะครับตั้งแต่สกช่วยดูระเบียบอะไรต่างๆขั้นตอนแล้วก็กองช่างก็ดูออกแบบอะไรยังไงมันจะมีห้องนะครับเป็นห้องเราเคยไปดูงานไม่ใช่หรอ ไปเจอปั๊บห้องไหนที่นั่งยิ้มก่อนห้องไหนที่แต่งตัวหวีผมทาแป้งเสริมสวยมีชุดมีหวีมีสูทนะครับมีชุดต่างๆบริการนั่นคือการบริการนั่นคือหน้าที่ของเรา ทำแล้วทำให้ดีให้มีความสุขมาแล้วก็คือมาตัวเปล่านะแล้วก็ปียอสวยๆ เห็นไหมซอกเกาะใครชอบซอกเกาะก็ซอกเกาะนะครับใครชอบแบบไหนเราก็เห็นไหมเราทำให้ดีที่สุดนะครับก็ขอบคุณมากที่ห่วงใยและก็เร่งรีบนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์สมัครครับ
เราเนี่ยที่เราดึงจากอำเภอมาทำงานเนี่ย ให้ศึกษาให้ปลัดศึกษาแล้วก็เราเอามาให้หมดเลยให้เราให้เป็นเรารับผิดชอบเลย
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ ก็เรียกประชุมเพราะว่าหน้าที่ของสมาชิกประชุมอยู่แล้วนะหน้าที่การประชุม ถ้าเรียกประชุมมาเมื่อไหร่ก็โอเค เนื่องจากเราเป็นตัวแทนของชาวบ้าน ก่อนที่จะมีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเทศบาลเนี่ย ต้องผ่านสมาชิกสมาชิกคือใคร สมาชิกคือใครครับ ก็คือประชาชน ประชาชนในบ้านนั่งทั้งหมดเป็นไปไม่ได้เป็นพันเป็นหมื่นก็เลือกตัวแทนมาก็คือพวกเรา นะครับ พวกเราเมื่อเรียกประชุมแล้วต้องมานะครับ ต้องมาร่วมเนื่องจากเราได้รับเลือกจากประชาชนนะครับตัวผมเองก็เหมือนกัน ก็เหมือนท่านแหละ ถ้าได้ก็มานั่งตรงนี้จุดนี้ก็เป็นหน้าที่ของเรา นะครับ ที่จะทำให้ประชาชน มีความสุขนะครับปลอดภัย เรื่อง ต่างๆนะครับก็ ถ้าทางเทศบาลพร้อมเมื่อไหร่ ก็ ถามจากพวกเราก็คือประชาชนครับที่จะมายกมือให้กับ ที่เลือกเรามาอยู่ในจุดนี้นะครับ ก็เป็นว่าวันนี้นะครับทางเทศบาลก็ กำลังชี้แจงและก็กำลังปรับปรุงที่สถานที่ต่างๆนะครับเราก็รู้ดีนะครับถ้าจะไปคุยก็คุยกันได้นะแต่ คุยกันได้นะ กลัวคุยแล้วทำไม่ได้วะ หาเสียงข้างหน้าตายแล้วเนาะ ปันพื้ ก็เป็นอันว่าเข้าใจนะเข้าใจพวกเราถ้ายังไงปลัดและพร้อมเมื่อไหร่กับนายกก็เรียกพวกเรามาประชุมยกมือยตินี้ผมเองกับเลขาก็เหมือนกันถ้าไปทำ0405ไม่อยู่ในระเบียบกลัวโดนเหมือนกันนะใครเซ็นผมเซ็น นะครับ ก็ผิดทั้งหมดนั่นแหละนะครับก็อยู่ให้พวกเราทำอะไรก็อยู่ในระเบียบนะครับ ตากุก็เอ้ย ครับเชิญครับเชิญ
พอดีเมื่อวันที่1กันยานะครับ1กันยาที่ผ่านมา ผมนะครับได้รับการคัดเลือกจากกกต.จังหวัดให้เป็นตัวแทนของปลัดเทศบาลตำบล เป็นอนุกรรมการในการกำหนดเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับตอนนี้รอประกาศอย่างเดียวครับแต่ว่ามติของอนุกรรมการนะครับ ของจังหวัดนราธิวาสได้กำหนดแล้วนะครับผมอยากจะชี้แจงให้สมาชิกได้รับทราบก็คือตอนนี้อบจ.ครับค่าใช้จ่ายของผู้สมัครนะครับสมาชิกไม่เกิน 300,000 สมาอบจ.อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายจริงนะไม่ต้อง ไปพูดถึงนะครับนายกอบจ.ค่าใช้จ่ายไม่เกิน5 ล้านครับ นะครับนี่คือมติที่ประชุมครับสำหรับ ของเทศบาลเมืองครับ นายก ไม่เกิน 600,000 สมาชิกไม่เกิน 250,000 นะครับ สำหรับของเทศบาลตำบลครับนายกไม่เกิน 400,000 สมาชิกไม่เกิน 200,000 ครับ สมาชิกไม่เกิน 200,000 คืออย่าลืมนะครับอยากจะเรียนสมาชิกว่า ในการเลือกตั้งนะครับถ้าเกิดเราสมัครแล้วไม่ว่าเราจะได้รับการเลือกตั้งหรือไม่ได้รับเลือกตั้งต้องไปนะครับชี้แจงนะครับรายรับรายจ่ายต่อกกต.ไม่งั้นจะมีความผิดนะครับณวันนี้รู้สึกว่าเลือกตั้งสสที่ผ่านมาตอนนี้ถึงขั้นมีออกหมายจับอยู่คนหนึ่งได้ทราบข่าวแล้วผมไม่ทราบที่ไหนเห็นผอ.บอกคือไปตามแล้วไม่ยอมมาตอนนี้ออกหมายจับอยู่นะครับก็อยากชี้แจงพวกเรา นะครับตอนนี้ครับสำหรับผมก็ของเทศบาลนะครับพอดีผมได้เป็นตัวแทนของปลัดเทศบาลตำบลนะครับปลัดเทศบาลเมืองก็ปลัดเราคือปลัดเมย์เป็นตัวแทนผมเป็นตัวแทนปลัดเทศบาลตำบลสำหรับตัวแทนอบต.ก็คือปลัดอบต.บางปอนะครับ ก็อยู่แถวนี้หมดเลยครับ <laughs> อยู่แถวนี้หมดเลยครับก็ ผมขอชี้แจงแต่ณวันนี้คือรอเป็นประกาศนะครับรอประกาศอย่างน้อยผมไปประชุมก่อนจะได้แจ้งให้พวกเราได้ทราบก่อนนะครับได้ทราบก่อนไม่เป็นไรครับพวกเราผมบอกนายกและนายกไม่ต้องนั่นมากนายกใช้จ่ายเงินไม่เกิน 400,000 เอง <laughs> นะครับ สมาชิกไม่เกิน 200,000 นะครับก็นี่ก็เป็นมตินะครับเป็นตัวอนุกรรมการนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนพวกเราเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ท่านนายก คณะผู้บริหาร ท่านเลขาสภา หัวหน้ากอง ผอ.กอง และก็ สมาชิก ผู้ทรงเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ในวาระอื่นๆนี้ผมเห็นเวลายังมีเหลืออีกเยอะนะครับ และก็ผมก็ได้เตรียมการบ้านหลายหัวข้อด้วยกัน นะครับ ฉะนั้นก็ขอรบกวน เวลา ในการประชุมในวันนี้ เพื่อที่จะ ให้ ความกระจ่าง กับเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติอีกครั้งหนึ่ง สำหรับการประชุมวิสามัญสมัยที่ 1 ก็คือวันนี้ เราก็ได้จับประเด็น ว่าการประชุมในวันนี้นั้นประเด็นหลักๆก็มีอยู่ 3 ประเด็นด้วยกัน หนึ่งก็คือ ในการพิจารณาโครงการ สร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับซึ่ง 11 โครงการ เราก็ทราบดีแล้วว่า ตามที่นายกได้ สรุปเมื่อสักครู่ว่าโครงการแต่ละโครงการนั้นจริงอยู่ 11 โครงการแต่เป็นโครงการที่สั้นๆและก็ใช้งบประมาณไม่มากนี่คือในด้านของโครงสร้างพื้นฐาน 11 โครงการ ประการที่ 2 ก็คือโครงการปรับปรุงอาคารสถานที่หรือว่าบริเวณเทศบาลของเรา นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในขณะนี้แม้แต่เทศบาลของเรานะครับถือว่าเป็นศูนย์กลาง พูดได้หลายหน่วยงานมาใช้บริการ ที่เทศบาล ตำบลกะลุวอเหนือของเราแห่งนี้นะครับตามที่ผมได้ สังเกตมาและก็ได้ทราบมา ฉะนั้นในด้านการปรับปรุงนี้ถือว่าเป็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในด้านการปรับปรุงสถานที่อาคารต่างๆประการที่ 3 ก็คือโครงการด้านการศึกษา ที่ผมยืนคุยในวันนี้ผมยังติดใจ นะในเรื่องของ ฝ่ายกองการศึกษา เพราะว่าดูโครงการแล้วนะครับก็มีอยู่ตั้งแต่ 5.2.16 นะครับ จนถึง 5.2.19 นะครับ ซึ่งโครงการแต่ละโครงการนั้น ในกองการศึกษาใช้งบประมาณ ทั้งหมดนะครับ 625,000 ฉะนั้น ผมยังหารายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับแบบแสดงรายการของโครงการต่างๆนั้นไม่ทราบว่า ไม่สามารถที่จะออกหรืออย่างไรรายละเอียดของโครงการด้านการศึกษาในวงเงิน 625,000 ก็มีอยู่ในการปรับปรุงแต่ละโครงการแต่ละโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กนะครับและก็ประเด็นที่ผมติดใจอยู่อย่างเช่นว่า ศูนย์เด็กเล็กหมู่ 4ก็คือบ้านเขาตันหยงนะครับ และก็มาศูนย์เด็กเล็กบ้านบางมะนาวในเรื่องของการตั้ง งบซื้อ ลวดประตูหน้าต่างนะครับซึ่งอยู่ในประเด็น คนละอาคารคนละโรงเรียนและพูดง่ายๆคนละศูนย์นะครับไม่ทราบว่าเพราะอะไรที่จะต้องมาแยก ในตรงนี้ว่า งบในเรื่องของ จัดซื้อลวดประตูหน้าต่างเนี่ยมารวมกันระหว่างโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กหมู่ 4กับหมู่ 1รวมกัน ผมว่าน่าจะมารวมในโครงการของโรงเรียนแต่ละ ของแต่ละศูนย์ จะรู้สึกว่าจะ อะไรเรียกว่า ละเอียดกว่า นะครับนี่คือประเด็นที่ผมอยากที่จะให้ท่านประธานสภาผ่านผอก.นะครับช่วยชี้แจงในเรื่องของโครงการที่จะปรับปรุง นะครับศูนย์เด็กเล็กทั้งหมดตามที่ระบุใน รายละเอียดของโครงการแต่ละโครงการ เพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตอยู่ในขณะนี้แม้แต่นายกนะครับก็พยายามผลักดันงบประมาณต่างๆเพื่อมาสนับสนุนศูนย์เด็กเล็ก นะครับและก็ผมอยากจะให้ ท่านนายกหรือว่าผอกองเพราะว่าทราบว่าเมื่อเร็วๆนี้ ท่านนายกก็ได้ไปรับรางวัล นะครับ เกี่ยวกับศูนย์เด็กเล็กดีเด่นนะผมก็รอท่านนายกเพื่อที่จะมาสรุปนะครับว่าแสดงความดีใจนะและก็วันนี้ผมถือว่าในเราใช้งบประมาณตรงนี้มากนะ 625,000 เนี่ยก็อยากที่จะให้สรุป ว่าศูนย์เด็กเล็กของเราตั้งแต่เรายกฐานะเป็นเทศบาลจนถึงปัจจุบันนี้ความก้าวหน้าของศูนย์เด็กเล็กของเราทั้ง3ศูนย์นี้เป็นอย่างไรครับขอขอบคุณครับประธานครับ